นำท่านผู้ชมกลับมาร่วมแสดงความยินดีกับคณะวิศวกรรมศาสตร์มอนะครับ 55 ปีแล้วครับ 55 ปีวิศวะมอเดินหน้าสู่ Smart Engineer ก้าวไปข้างหน้านะครับ มีคำขวัญว่า Moving Forward PSU Engineer ครับท่านผู้ชมครับคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เฉลิมฉลองครบรอบ 55 ปี ภายใต้คำขวัญก้าวไปข้างหน้า หรือเป็นภาษาอังกฤษว่า Moving Forward PSU Engineer ร่วมกับสมาคมศิษย์เก่าคณะวิศวกรรมศาสตร์มอ จัดกิจกรรมด้านวิชาการ รวมทั้งระดมทุนเพื่อพัฒนาคณะวิศวกรรมศาสตร์ สร้างตึก 55 ปี เพื่อมุ่งประโยชน์เป็นสถาบันการศึกษาของภาคใต้ และแข่งขันได้ในระดับสากลครับ รองศาสตราจารย์ดรธนิตเฉลิมยานนท์คณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์มอ ได้เปิดเผยครับว่า คณะได้ดำเนินการตามภารกิจหลักของสถาบันการศึกษา ซึ่งตลอดระยะเวลา 55 ปีที่ผ่านมา ซึ่งตั้งแต่อดีตทางคณะวิศวกรรมศาสตร์ ไม่ได้เป็นองค์กรที่เน้นการเรียนการสอนเพื่อผลิตบัณฑิตเพียงอย่างเดียว โดยวางเป้าหมายที่จะสร้างวิศวกรที่มีศักยภาพ และนวัตกรรมระดับสากล เพื่อพัฒนาภาคใต้และประเทศชาติ ทางคณะมุ่งเน้นให้วิศวกรมีความเชี่ยวชาญด้านวิศวกรรมยุคใหม่ เช่นการสื่อสารแห่งทศวรรษหน้า Next Gen Communications ระบบเทคโนโลยีอัจฉริยะ Smart Technology และมุ่งเป้าให้วิศวกรของเราเป็น Smart Engineer ปัจจุบันคณะมีศิษย์เก่ามากกว่า 26,000 คน โดยใน 55 ปีที่จะมาถึงทางคณะวิศวกรรมศาสตร์ได้จัดกิจกรรมหลายด้าน ทั้งกิจกรรมประชุมวิชาการนานาชาติ และการเสวนาเพื่อให้ความรู้ด้านต่างๆ เพื่อตอบโจทย์ปัญหาของภาคใต้และประเทศชาติ อีกทั้งยังคงมุ่งมั่นให้ความรู้และทักษะระดับสากล บูรณาการและเผยแพร่องค์ความรู้ ตลอดจนนวัตกรรมที่พัฒนาภาคใต้ให้เข้มแข็ง และเชื่อมโยงสู่ความเป็นสากล และเนื่องในโอกาสนะครับที่คณะวิศวกรรมศาสตร์ก้าวเข้าสู่ปีที่ 55 นะครับทางคณะมีนโยบายในการก่อสร้างอาคาร 55 ปี คณะวิศวกรรมศาสตร์ เพื่อเป็นแหล่งรวบรวมนวัตกรรม ใช้สำหรับพัฒนาการเรียนการสอน การถ่ายทอดผลงานระหว่างคณะและภาคเอกชน ในงานวิจัยที่ทันสมัย ก้าวทันเทคโนโลยีใหม่ๆ เช่นยานยนต์ไฟฟ้า ระบบรางและรถไฟความเร็วสูง ระบบอัตโนมัติ ตลอดถึงด้านไอทีอันจะเป็นสัญลักษณ์ของความทันสมัยที่ทัดเทียมกับมหาวิทยาลัยชั้นนำของประเทศและต่างประเทศ นายธรณินทร์ พิชชางกูล นายกสมาคมศิษย์เก่าคณะวิศวกรรมศาสตร์สมัยที่ 13 ได้กล่าวครับว่าสำหรับโอกาสครบรอบ 55 ปีคณะวิศวกรรมศาสตร์ ทางคณะและสมาคมก็ได้ร่วมผนึกกำลังจัดกิจกรรมสัมพันธ์อันดีมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปี 2564 ระหว่างคณะและศิษย์เก่า จึงเป็นการส่งเสริมส่งผลไปถึงงานด้านวิชาการ การพัฒนาวิศวกรมอ.
การช่วยเหลือกันระหว่างรุ่นพี่รุ่นน้อง จึงเป็นภาพความร่วมมือที่เข้มแข็งเสมอมานะครับเป็นภาพความร่วมมือที่เข้มแข็งเสมอมา ดังนั้นจึงอยากจะเชิญชวนศิษย์เก่าทุกท่าน ผ่านการประชาสัมพันธ์ และเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารจากสื่อมวลชน เพื่อให้ศิษย์เก่าได้รับทราบนโยบาย และให้การสนับสนุนในกิจกรรมดีๆ ที่จะเกิดขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองนะครับ และภายในงานวันที่ 15-17 กรกฎาคมปีนี้นะครับ 2565 ก็จะมีงานคืนสู่เหย้าดงยางคืนถิ่น ในวันที่ 16 กรกฎาคม ณ ศูนย์ประชุมนานาชาติ ฉลองสิริราชสมบัติครบ 60 ปีมอ จึงอยากเชิญชวนทุกท่านส่งเสริม และสนับสนุนกิจกรรมของคณะ รวมถึงในโอกาสนี้ก็จะได้จัดระดมทุนในการจัดซื้อที่ดิน และก่อสร้างอาคารสำนักงานถาวรที่กรุงเทพอีกด้วยนะครับ ก็จะมีกิจกรรมเช่น วิ่งการกุศล การจัดแข่งกอล์ฟนะครับ และในคราวเดียวกันนี้ก็ได้รับความร่วมมือจัดกิจกรรม โครงการจับคู่ธุรกิจ หรือ PSU BizMatch Program ขึ้นด้วยครับ นายสุเทพคงเทศศิษย์เก่าคณะวิศวกรรมศาสตร์รุ่นที่ 23 และประธานคณะทำงานโครงการจับคู่ธุรกิจ หรือ PSU BizMatch Program ก็ได้กล่าวครับว่า โครงการจับคู่ธุรกิจในครั้งนี้ ถือเป็นอีกก้าวสำคัญในการสร้างความสัมพันธ์อันดี ที่ส่งเสริมให้เกิดความผูกพันอันแน่นแฟ้น การส่งต่อเรื่องราวความคิด และแลกเปลี่ยนประสบการณ์อันดีระหว่างพี่น้อง อันเป็นจุดเริ่มต้นของการเติบโตทางด้านทรัพยากรมนุษย์ และความก้าวหน้าของสถาบัน อีกทั้งจะยังเป็นการสร้างโมเดลกิจกรรม ที่สามารถสร้างรายได้ให้กับสมาคม และสร้างโอกาสและการต่อยอดทางธุรกิจต่อไป ก็เป็นกิจกรรมดีๆที่จัดขึ้นสำหรับโอกาสการเฉลิมฉลอง ครบรอบ 55 ปี คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ในปีนี้ครับ โดยเป้าหมายในการจัดงานในครั้งนี้จะสามารถจับคู่ธุรกิจได้มากกว่า 300 คู่ธุรกิจเลยทีเดียว ก็เป็นการนัดหมายจับคู่ล่วงหน้าบนแพลตฟอร์มออนไลน์ และมีการพบปะกันในวันจัดงาน ระหว่างวันที่ 16 ถึง 17 กรกฎาคม ก็จะมีการเชิญผู้ซื้อ ซึ่งเป็นศิษย์เก่าในระดับผู้บริหารองค์กร เข้าร่วมงานอย่างคับคั่ง และยังมีกิจกรรมอื่น ๆ ในวันงานอาทิ Business Luncheon นะครับ และการพูดคุยเสวนาบนเวที PSU Engineer Talk ในหัวข้อการปรับตัวในการเปลี่ยนผ่านสู่ยุคดิจิทัล และสังคมไร้คาร์บอนนะครับ โอ้โห เรียกได้ว่าไปไม่หยุดเลยทีเดียวนะครับอาจารย์ประนอมครับ
ครับขอแสดงความยินดีนะครับกับ 55 ปีวิศวะมอ เดินหน้าสู่ Smart Engineer นะครับก้าวไปข้างหน้า
ครับ
Moving Forward PSU Engineer ครับมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์คณะวิศวกรรมครับ
ครับ